กูถอยรถมานี่ก็ได้กูถอยเหยียบรถเนี่ย นี่เอานี่ไล่มัน
โหรังผึ้งนั่นเหรอสเปรย์พ่นก็ออกแล้วไม่มีรัง
โอ้มันก็ตายดิ เอาควนไล่ก็พอ
ไปดิทำอะไรดิทำ
เอาควนไล่นะ
ปุ๊บถอยรถเข้ามาดีกว่า
เอาดูครับ อันนี้มันตายนะ เฮ้ยเอาให้มันมีควันดิ
เดี๋ยวที่มันไหม้ก่อนดิ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนิดเดียวล้างมันใหญ่
ให้มันไหม้ก่อนดิ
จะร้อนไปดิ
พี่ก็เอามือคีบดิ
มายกมาทั้งหมดแหละมา
นะไล่นะ
ไป
มือโกยเลยก็ได้โถ มือโกยใส่ถังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้มันนี่ก่อนนี้นี่โอ้โหมันยังไม่เมาเลย รีบไปดิ
เอ้ยแกแกเมาแล้วดูตรงแล้ว
รีบไปรีบไปอย่าเพิ่ง
อย่าไปเขย่าต้นมันดิ
เออ
เขย่าต้นมันมันก็ตกใจดิ ยังอีก
ให้มันงวงเงียงวงเงียเหมือนมันจะหล่นน่ะค่อยตบลง นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละตบเลย
น้ำตกอ่ะโกยใส่ถุงอ่ะ เอาโกยใส่ถุงอ่ะ
โอ้ยจะตีตีดิ ใจเย็นใจเย็น
ไป
ครับรับแจ้งให้มาช่วยเหลือประชาชนนะครับเป็นการกำจัดรังผึ้งนะครับ อันนี้เป็นรังผึ้งที่อยู่บนกิ่งมะม่วงนะครับก็ใช้ในใช้การไล่เอานะครับไม่ได้การฆ่าครับใช้ใช้การไล่โดยการใช้กาบมะพร้าวนะครับ ใช้กาบมะพร้าว จุดไฟนะครับแล้วก็เอาควันมาไล่เอาครับ
อย่างนี้นะถูกไหม ถูกไหม เรียบร้อยอะไร มา จะได้ไหน
ไหววะ
จะได้ให้
แจ็คไหม
อ่าจะได้ ได้หมดแล้วจะได้ไปเลย มาอีกแล้วมาเนี่ย
ครับวันนี้ก็ เอาพวกยาพ่นนะครับพวกฆ่าแมลงอะพ่นไปในจุดที่ผึ้งมันเกาะทำรังอะนะครับเพื่ออ่าไม่ให้ผึ้งมันกลับมาทำรังที่เดิมนะฮะ คือพูดง่ายๆให้มันมีกลิ่นเหม็นครับให้บริเวณนั้นมีกลิ่นเหม็นมันก็จะไม่มาเกาะทำรังที่เดิมนะฮะ นะฮะ อันนี้เราไม่ได้ใช้วิธีการฆ่าผึ้งนะครับ จริงๆการกำจัดก็มีสองวิธี ใช้สเปรย์พ่นเพื่อฆ่าเลยก็ได้ แต่เคสนี้เจ้าของบ้านขอไว้ครับ ก็คือ ไม่ไม่ให้ฆ่าผึ้งก็ใช้วิธีการไล่แล้วก็ เอาสเปรย์พ่นนะครับ เพื่อไม่ให้ผึ้งกลับมาทำรังบริเวณที่เดิมนะครับ ลักษณะนี้